รับน้ำหนักได้ บ่ต่ำกว่า 400 กิโลนะครับ
ช่วยเหลือผู้ประสบภัยอาคาร
ในความยาว 30 เมตร
ในความยาว 30 เมตรนะครับ
400
อันนี้มาตรฐานคือ 11 มิลนะครับ ไม่มียืด ไม่มียืดดังนั้นเวลาลงนะครับ ถ้าเอายืดนะครับ ถ้าเอาลงนะครับ ถ้าสมมุติ สายมันยืดนะครับเขาลง ตัวที่สูงมานะครับ มันก็จะเด้งดึงเด้งดึงครับ แต่ว่านี้นิ่งเงียบนะฮะอันนี้นะฮะ
แต่อันนี้นี่พุดแน่นอน
อันนี้แต่อันนี้เชือกลอยน้ำนะครับ
อ๋อ
อันนี้เชือกไว้สำหรับมัด ของมัดไอ้พวก เวลาเขาจะเอาเชือกไปมัดครับอย่างเงี้ยเนาะ ตัวนี้ก็คือ ตัวการบังคับเอาลงไว้น้ำไปนะฮะ ถ้า ฝึกนะครับก็ควรจะน่า ต้องใจตัวนี้ตัวนะครับ ถ้าเขาแบบชำนาญนะฮะ
ขาสูบเลย สูบเข้าไป ต้องมองจะรอ
ต้อง
สูบเข้าไปเลย
หัวหน้า
แค่พอขา สูบเข้าไปเลย
เดี๋ยวน้ำหนักอย่างขนาดมองนี่อันอย่างเหรอ
นี่มันเป็นยาง
นะครับ
ตองอย่าบังดิ
กดนะครับนะ
ครับ
นะฮะเวลาจะใส่คือใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บหงายขึ้นครับหงายขึ้นนะครับนี่ก็ตัวนี้มันจะอยู่ตั้งนอกเสมอนะฮะ
ครับ
นะมันจะว่าเอาไปใส่อีกนะครับอันนี้มันอยู่ในนะครับเนาะ นั่นเวลาจะใส่อาจารย์ครับ กดเสร็จปุ๊บเอาใส่นะครับเสร็จแล้วงัดขึ้นนะครับเนาะแล้วก็ล็อกนะฮะ
ใช่อ่ะ
นะฮะล็อก
ตัวนั้นกอหลังหรือเปล่า
ตัวนี้ก็หน้าอ่ะตัวนี้ตัวลงไง ตัวนี้เป็นลอกช่วยชีวิตอ่ะเป็นลอกไอ้นะครับลอกเหมือนเท้าลอกไอ้เนาะ นะครับเนี่ยแล้วก็ลงไปนะครับเนี่ยตัวเนี้ยนะจริงๆแล้วถ้ามันเป็น harness แบบเต็มตัวนะครับ
อ๋อ
ตัวนี้มันจะอยู่บนเพนะครับตัว
ลงนั่งนะ
safe เนี่ยครับมันอยู่บนนี่
นั่งลง บนขึ้น
นะถ้าอีนะครับ
นั่งลงนะไอ้มัง
ถ้ามันเกินตัวนะครับ นะไอ้ตัวเนี้ยมัน
ล็อกกับเราเนี่ย โอ้เอาลงแฮมอีก
ทำแตกไอ้ตาย
ได้ลูกแล้วแหละอย่าไปกลัวอะไร
เออ ไม่เอาอีกแล้วมั้ง
เอาอีกคนนึง พอดีล่ะ
อ่ะตัวนี้มองดึงลงไปเหรอ
เออ
ดึงหลอกนี่ไป
โอ้ไม่ได้มันไม่ได้ล็อกเลยไอ้มัง
เออ ใช่ตัวนี้เขาต้องไปตัวกัน <laughs> มันไปลงอย่างนี้ ไอตัวนี้มันลงมาตรฐานของมันอยู่แล้วนะครับ มันเป็นลอกช่วยชีวิตไอ้คือลอกที่ มันจะมีลักนะฮะมีลัก
เดี๋ยว
ลักตัวนี้
นอน
เอาหมุนตัวนี้ลงหมุนลง
ผมจะได้ล็อกหำอายุ
เอากระเป๋าลงมาเนี่ย
มันนักอ่ะมองอ่ะหามันไงครับอ่ะ
น้อย
อันนี้คือเนี่ยนะครับลักษณะการทำงานก็คือตัวเนี้ยนะครับเนาะถ้าสมมุติว่า ถ้าเอาเต็มตัวมานะครับ ตัวนี้มันจะ อยู่บนเนี่ยนะครับ
จะกันหลังกันคอเนาะ
ไอตัว safe ตัว safe มันจะอยู่บนเพนะฉะนั้น
มันต้อง
เวลาดึงขึ้นอ่ะ มันจะ
เอาเบี้ยวมาดิใช่ไหม
สลิงตัวนี้มันจะเลยแบบ
เบี้ยว
จะมา
มันต้องใช้เบี้ยวไหม
นะครับ
เบี้ยวไหม
ก็ต้องมีชุดอย่างนี้เลย
ตัวเนี้ยคืออันเนี้ยตัวเนี้ยแต่ว่าตัวเนี้ยมันเกินตัวนะถ้าเต็มตัวมันจะอยู่บนนี่มันจะฮัดตรงนี้ตัวเอง
ถ้าเต็มเนาะ อ๋อเบี้ยวของเราไงของช่างไง
นะครับ นะ
เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งเอามาเลย
อืม
ตัวแล้วสมมติเป็นลมเหรอ
แล้วทำไมไม่พูด
ไปล้มไปล้ม
หัวลอกเอาอยู่ อ่ะหมุนขึ้นแล้วก็ก้อยหมุนขึ้นแล้วไอ้ตัวนี้มันต้องก่อนมันขึ้นตัวอยู่แล้ว
ชนปุ๊บ ไม่ต้องจับ
เฮ้ยมองอย่าไปกลัวดิมองเป็นลมไงเป็นลม
ปล่อยเลยปล่อยมือเลย
เดี๋ยวหัวปกนะ
เฮ้ย
หน้าผาก
ลอกมันทดรอบมาแล้ว
โอ้ วันนี้จะทำให้หมุนอ่ะ
นักกว่าเวลาหมุนลอกนักกว่า
ไม่หนักเลยฮะ
มันนักมันนัก
อ๋อมันถึงเลย
มันทด
ครับ
มาเลย
ใช่ครับ
แต่มันหัดบอดี้อ่ะไอ้มองเหยียบ
ก็ 3 โล 5
ไอ้ตัวนี้มันไม่ใช่สำหรับที่อัพอากาศมันใช่สำหรับการลงโรยตัวใช่สำหรับการ
ครับ
ก็ 35 โล
ลบ
เออ
อ๋อลอยลงมาได้มั้งเหรอ
นะฮะโรยลงมาได้ครับ
มันก็เลยความหนา
ครับมาเลยความหน้าไงเพราะตัวนี้มันอย่างครับ
ครับ
ถ้าสมมุติว่าเวลามันหัดทางบนนะครับตัวมันขึ้นเมีย
ครับ
ขึ้นในแนวดิ่งเนี่ย
อ๋อ
อันนี้มันเกิดอย่างที่ผมนะครับเนาะเอาหวดหน้าลองเอามาใจดูครับ
มันก็เลยความหนามันแบบมีตัวล็อกหลังถ้าล็อกหลังก็ลงตรงๆนะครับเนาะ
ใช่ครับมันจะมีล็อกหลังล็อกไหล่นี้ตัวนะฮะ ล็อกตั้งแต่สันหลังล็อกตั้งแต่หน้าอกถึงขึ้น